คืนนี้นั่งอยู่เย็นเลยคืนเนาะ
นะ
เจ้าสบายด
โอ้ยสีบายดี
สบายดีไอ้แก้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนเอ้า โอ้ย
โดยอาจารย์ <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องมาน้องมานั่งข้างอาจารย์นะ
สบายดีทั้งบจรพี่น้องเอ้ย อืม
น้องมานั่งข้างอาจารย์
เอาพี่น้องเอ้ยทางบอลี่ก็ สบายดีเอ่อกัน ตอนค่ำๆเนาะ
โดย
เป็นตัวแทนให้ทาง พระเตียงเพิ่น เนาะ
เจ้าเจ้า
ถ่ายคลิปให้เพิ่น กับช่องของอ่าบ่าวเตียงทอง channel พี่น้องเอ้ยเนาะโดย อ่าเป็นตัวแทน อ่าเสร็จสิ้นเนาะ
โดย แม่น
งานศพเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย
สิ้นพี่น้อง
อืมโดย
ฮ้อนในบ่ดีเบิ่งนะ
เออเจะบ่บอกกับฮู้อยู่
ไป
เหงื่อ
<laughs> เป็นบ่อาจารย์
ป่าไปป่าซามาเนี่ย
เอ้าขอไม้เนี่ย
แสบหูแสบตาบ่ดีแบบว่ามัน
ฮ้อน โพดโพ
วางไว้กลางก็ได้
ลุงเหมือนคนคนคนเหงื่อลายพร้อมบัดนี้
เดี๋ยว
จน
ลุงคนเหงื่อลายแน่
จน จนสิเป็นลมเมาแดดเนาะแบบฮ้อน
แม่น
รถจอดแล้วนี่สิระเบิด
อันนี้
บ่อันว่านี่น่ะอ่าลุงก็นี่อยู่เข้าใจว่าทางอันผู้เพิ่นเป็นพระเป็นเจ้า เพิ่นใช้จีวรได้บ่ดี
แม่นล่ะ
โอ้
อาบน้ำกับบุปาน
แฮงฮ้อนเนาะ แฮงฮ้อนได้
แห้งฮอด
ลึกกิโลเลยแบบว่ามันมันมันอากาศมันแบบว่ามันหนาเด้แบบจีวรหนาสินะ
โดย
เปียกเบิดแล้ว ก็ได้ลุงนี่ บ่ ฮอดสะดือพี่
ฮ้อน
คนน้ำหลายใช่ไหมเนาะคน
โดยเหงื่อเจ้าก็ว่าโอ้
เอาเอาไขมันเด้
โอ้ไขมันหลายบ่ โอ้ เจ้ากับช่างว่าแท้
<laughs> ไอ้แก้วคนรบกวนอย่ามันนี่นะมันบ่เห็น <laughs> เจ้าเออเห็นอยู่อาจารย์เห็นอยู่เห็นอยู่นางสาดพี่ก็เจ้าก็เออ
เห็นข่อยบ่ สาดกัน
เนาะบ่เสียงคือแล้วพี่น้องเอ้ย
มันฮ้อนเนาะซื้อสปอนเซอร์มาบาดนี้
โอ้ยข่อยสิบ่ลืมเจ้ากับบาดนี่แหละบ่เสียงเลย
<laughs> บ่เห็นแกกินมาได้เจ้านี่ก็เนาะ
เออ บ่บ่ธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่ บ่ได้เห็นแกกินไปแล้วดอก อ้าวบ่เที่ยงไปใช่น่ะ อ้าว ถวายน้ำพระเพิ่น นี่เจ้าของช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ยคือสิสบายดีบ่ได้แล้ว <laughs> คือก็
เจริญพร
โดย
โอ้สปอนเซอร์บ่ หากมาแต่ปราสาทเมื่อกี้นี่
อืมโดย
ฮ้อนเนาะ ยังเปียกอยู่ ฮ้อนแฮง
<laughs>
ไปไปซื้อน้ำมันค่าเพิ่นใกล้ๆนะมา
อ่ากินสปอนเซอร์ก่อนเนาะ
เลยเลย
อ่า
พากันไปนั่งกิน
เจ้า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 พี่น้องเอ้ยมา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 
เย็นๆเพิ่นมาหากมาแต่ปราสาท
มา โอ้พี่น้องเอ้ย
เด้อเสียงขอเป็นโคกดีกว่า
บอลี่ก็คิดว่านั่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้หรือว่าให้คนอื่นเลือกก่อนก็ได้ไป
คอยนะสปอนเซอร์อยู่แล้วขอยนะ
คนอื่นเลือกก่อน
ขอบใจ
สปอนเซอร์
บ่อยากเห็นแก่โตปานใดนะ
เตียง
เออก็แม่นอยู่ห่านเฮาบ่รัดไว้เด้อยังบ่จอน
ใช้บ่จอน
บ่จอนเอาสปอนเซอร์เลือกเอาโคก
โคกก็ได้
ห่าน ดีเลย ก็บอกก่อนกินนี่
หมอเจ้าน่ะต้องงดในในบริ น้ำมันลงอารมณ์นี่ อยากย่างไปจะหน่อยได้กิ้งไปเจ้าน่ะ
น้ำมันลมมันอันไหนได้มีน้ำตาลลายนะ
น้ำหนักหลาย
อันสปอนเซอร์นี่บ่บ่หลายปานใดบ่
บ่บ่สปอนเซอร์แม่น
แบบบ่บ่ลายปานใด แบบธรรมดาอยู่แบบมันก็
บ่หลายบ่
อื
สีจางๆเนี่ยแบบ
ม
มันมันก็สิดีกว่า
มันนึง อืม
กว่าน้ำอารมณ์อยู่ มันต้องอาอาอาจารย์ลาวกินอ่าน้ำโคกน้ำหยังสิ
โอ้ย
ผู้จะจ่อยเนาะ
บ่ไหวน้ำตาลลายบ่ไหวบ่ไหว
ยังบ่ไหวอยู่
อ่าตอนที่ลุงขึ้นไป เมืองปากซัน ลุงไปปล่อยกบกระเบาจันลุงปลุงปล่อยเซ ตอนลงสบายอยู่ตอนขึ้นมานั่น
เป็นยาก
ขึ้นยากบ่
บ่แม่นขึ้นยาก ขึ้นเกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
รบกวนดีกว่าไผแก้ให้แหน่
ยุก ยุกแข้งยุกขามันบ่ยุกบ่ได้เด้เพราะว่าเฮาน้ำหนักหลายเด้ บ่เห็นผล
ปานนั้นบ่ปานนั้นล่ะวะ
บ่บ่ดีเจ้าเชื่อข้อยโลด
โดย
เจ้าลองบืนตะพังเบิ่งโลดบ่เชื่อข้อย
เมื่อยได้
อ๋อโธ่
คนน้ำหนักหลายไปเบิ่นห้วยโอ้
แม่น
อืม
เมื่อยได้
อ๋อน้ำโคกฮดกันเลย
เป็นแล้วบัด
สงกรานต์ก็โพดออกขึ้นมาก็เนาะน้ำโคกหดเลย
ยังบ่ฮอดซ้ำ
อ๋อโธ่
บ่เสียงเฮ็ดไปทีบแล้ว
ฮดฮดไว้เลย
ตั้งพิษนี่
เอานี่
เนาะของเพิ่มนะฮะต้องแบบนี้ต้อง
ขนม
บ่มีผ้าเช็ดซ้ำ
ยกมาให้นี่
อ้าวเว้านั่นมันแนวมันแหละตอนนี้โดยโดย
ฮ้อนร้อนจักองศาเด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยคือฮ้อนแท้นี่
อ๋อ
บ่บ่ยากข้อยสิเบิ่งให้
เบิ่งก่อน
จะว่าห้าสิบเริ่มแก๊กนี่วะ
เบิ่งก่อน ขอเบิ่งก่อนก็ได้
ตัวนี้บ่ดีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
นี่แท้นี่
สี่สิบ
เพิ่นเข้าเบิ่งเด้อโอ้สี่สิบองศา
สี่สิบ
สี่สิบบ่
เกิน
สี่สิบแล้วนี่
อ่ารถพัดลมน้อยข่อยอยู่เฮือนบ่แรงนี่ทรมานอีกแล้ว
สามสิบแปดบ่ โอ้สามสิบแปดเนาะ
สามสิบกว่า
สามสิบแปดเกือบสี่สิบ โอ้โธ่โพดโพ
ฮ้อนฮ้อนแล้วสามสิบแปด
สำนี่สำนี่ก็รู้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยว่า อ่าบ้านเฮาเข้าหน้าร้อนสุดๆแล้วบัดนี้
แม่นเดือนนี้แหละฮ้อนสุดๆแล้ว
แม่น ร้อนสุดแล้ว
เอเป็นได้อาจารย์เอเฮือนเจ้าน่ะ ข่อยยังอุกใจอยู่เอเฮือนข่อยเดี๋ยวนี้ไฟบ่พอได้ไอ้แก้ว
โอเคเจ้าก็หาเอาเครื่องไหม
ไผสิเอาเครื่องนี้จ้ะ
เอา กับ
บ่เที่ยงแหน่ข่อยเบิ่งนี่ยันบ่เที่ยงแหน่
เจ้าซื้อมาแล้วบ่
เด้นี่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 
ไฟเฮือนไฟเฮือนบ่เชียงก็ยันบ่ถึงเนาะ
ลุงนี่
บาถึงอยู่
เอ้า
บ่ของ
ไฟเฮือนบ่เชียงมันมันหม้อใหม่เด้ยิงเข้าไปไกลเติบ
บ่ของเบาลีนอันน่ะเจ้าดึงไกลบ่
แม่น
บ่แม่นแล้วดึงไฟไกลมันหลดอันนั้นเลยมันตก
ไฟบ่แฮงเฮือนข่อยน่ะ
ไฟตก
โอ้แต่แต่เอือนเรามันตกอยู่แล้ว
แม่นแม่น
แม่นเฮือนเฮาไฟบ่แฮงเลย
ชั้นบ่ยากบ่เลยลุงสิแนะนำแนวทางให้
โดย
บริจาคลุงก็ได้
เอา
เจ้าสิมาใช้ใช้เฮือนเจ้าน่ะ
เอ้าเนาะลุงก็บางเทื่อมันมันถ้ามันมีพู้นแหล้วเว้า
เก็บเมียนก่อน
เก็บไว้ก่อน
มันใส่
เพื่อฮอดพุ่นมันก็
พี่น้องอาจจะเห็นเฮือนลุงเฮิมเนาะ ไปใช้ไม้แป้นมันก็บ่เย็นคือเก่าแล้ว
ใส่เพดาน
ติดเบิดหลังเลยนะ
เนาะ
ตีเพดานอัดใส่
ติดเบิดหลังเลย
จะได้จะเสียเพชรตังมาคุ้ม
บ่ลุงเจ้าก็หาอันน่ะเด้อันอิหยังวะอันแบบ
บ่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 ลุงลุงลุงว่ามันมันมันติดบ่ได้หรอก
อืม
มันติดบ่ได้เฮือนลุงน่ะ
ได้อยู่ใส่เขาต้องต้องใส่สอง
ว่า
เราก็ยังนี่อยู่เราหาเงินสร้างเฮือนใหม่อยู่เดินนอกเราเด้
หน้า เอา
อืม
เอาแผ่นเซเว่นบอร์ดเด้ใส่ฝาสอง
โอ้ย แต่ว่าไปออกอยู่พุ่นก็ติดบ่ได้คือเก่าคันว่าไผอยู่พุ่นน่ะบ่ลี
ส้น
แม่น
มัน
ย่างอีก
เอ
จังได๋เนาะ
ย่างไฟอีก
อยากอยู่เจ้ายากไผ
อนาคตมันอาจสิมีเสา
อุกใจเนาะเวลาก็
ดึงไปทางนั้นเนาะ
เฮ็ดได้ก็
อันที่จริงน่ะมันมันมันไกลโพดอะมันบ่ได้ มันต้องขอหมอแวงเพิ่มหรือว่าซื้อเพิ่มเลยสินะ
แม่น
ซื้อเพิ่มก็แสนปลายพุ่น
แสนกว่าแต่ว่า
บ่ลีคุยกันอยู่กับผาเตียงมันว่าเฮ็ดแนวใดดีเพราะว่าผาเตียง
นอกจากเขาซื้อมาแล้วก็อ่าเขาลงแล้วก็บัดนี้กับพี่น้องออกแล้วเพิ่นขอไฟนำเฮาก็เก็บนำเพิ่น
เฮาก็เก็บน้ำเพิ่นเนาะ
เออก็แบบนั้นแหละก็มีแต่เอาแบบนั้นแหละเออ
โดย แม่นส่วนหลายมีแต่แบบนั้น
เพราะว่า
ออกกัน
ทาง ผาเตียงเพิ่นก็สิออกอยู่นอกคือกันบัดนี้
โดย
อืม
ก็สิอยู่บ่ได้คือกันมันร้อนบัดนี้นะ
โอ้ พระเตียงมันก็บ่ว่าเลินลุงกับเลินพระเตียงนะใกล้กันพี่น้องพอดีแหละคันเปิดห้านค้าห้านหยังกันลุงก็สิได้ไปนั่งกินกาแฟฟรีอยู่ห้านเพิ่น
อืม
หมอแบงนี่เพิ่นว่าประมาณคือว่าแสนเจ็ดบ่ป๊าดโธ่แต่เราสิซื้อเองเราสิไหวบ่ล่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ขายนาแล้วสิ
นา
นาก็นาบ่หลายติ
นาใจนาแม่
นากับนะ
นาก็มี
ปันให้ทงเดียวนาข่อย
ท่องเดียวก็ปั่นขาย
มันมังงานยัง ไล่อยู่
ปันกันละขายบ่
ปั่นได้ขายคือเขามันบ่มี
ขายเบิดแล้ว
ขายสิฮอดอยู่บ่แสนเจ็ด
ขายแล้ว ฮะ
นานามีบ่ผมซื้อว่าแสนเจ็ดบาท
เดี๋ยวลุงเพิ่มใช่ก็ได้ลุงก็ขายหน้ากัน
<laughs> ขายนาเพิ่มใหม่
แม่นแล้วคันเนาะลุงเป็น มีหลายคนเก็บเงินกันจะได้อยู่พี่น้องเอ้ย
ต้องหลายคนอันแถวนอกแถวหยังน่ะเนาะแต่ว่า
แต่มาคนเดียวนะมัน คนสองคนมันหนักโพด
คืออะไรบางคนก็เจ้าก็เนาะเจ้าบ่ได้ใช้หยังไผมากมายก็เจ้าก็บ่บอก
เพิ่นก็สิบ่อยากเสียเงินเนาะ
แม่นก็เจ้าก็บ่อยากเสียเงินแหล้ว
เอาเพิ่น เพิ่นต่อหม้องอื่นต่อมาแต่หม้องอื่นก็คือเก่าเสียคือเก่าได้
อืม
กับกับเพิ่นเข้าใหม่เพิ่นก็ สามสี่ หมื่นคือกันนะบ่ลีเอ้ยต่อมาทางอื่นกับไฟบ่ได้แฮง
เนาะ
คันเพิ่นเอาน้ำเฮาไฟบ่แฮงสินะ
บ่เฮาย้านแบบว่าเพิ่นพอใช้อยู่แล้วอะนะบ่อยากเข้าใหม่ซี้นะ
แม่นเพราะว่าเข้าได้เด้ซะ
อ้าวแบบเฮือนเฮือนหลังใหม่สิเด้เพิ่นมันต้องมีเฮือนหลังย้ายออกไปอยู่หั่น
แต่บัดเฮาสมมุติว่าเฮาสิเฮาซื้อหม้อน้อยมาแม่นบ่
โดย
เฮาดึงไปหลายมันก็บ่แฮงอีก
เอาเฮาก็เอาประมาณนั่นแหล้วสมมุติว่าเฮาใช้ได้ สอง สาม สาม สามครอบครัวเฮาก็มาเพิ่มครอบครัวนึงก็หารกันเบิ่งสินะ
เพิ่นสิมีกำหนดเพิ่นอยู่แล้ววะ
แม่นมีกำหนดอยู่
ว่าหม้อแบ่งนี่ให้ใช้
มันแบ่งได้จักหม้อมันแบ่งได้จักโต
อาๆๆๆอาๆๆ
สมมุติว่าห้าโตเนาะ
ซื้อหมูน้อยฮะ ซื้อหมูน้อยมันบ่คุ้มค่ามั้ง
ซื้อมา
ซื้อสองสายนะ
ต้องอันใหญ่แล้วเนาะ
ต้องสามสายรถ ต้องหมอห้าสิบกับหมอสามสายใครเนี่ยได้
อ
เอาหม้อใหญ่แล้วแหละ
ื ม
หม้อแสนเจ็ดนี่ก็บ่ได้เป็นหม้อน้อยได้เดี๋ยวหม้อใหญ่ได้
สามสายบ่
แม่น
จักสิแม่นจักบ่ลีบ่รู้ปานใดเด้อเรื่องไผ
หม้อกลมอ่าใหญ่เติบหม้อใหญ่เติบอยู่ได้อยู่ประมาณสิบหลังคา แสนแสนกว่าบาทนี่
อืมบ่โทรศัพท์บ่ลีอยู่ไสล่ะรบกวนหน่อยบ่เห็นอยู่บ่
หึ เอ้า
แม่นบ่เครื่องนี้บ่
เด็กเครื่อง
แม่นอีกเครื่องหนึ่งเบิดสองแหละเจ้ารบกวนแหน่
ไป
ที่จะถิ่มใส่กระถิ่มเนาะเจ้านี่เนาะ
ก็จังว่า
ไปลง
โดยโดยโดยอืม เครียดอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวว่าเมียนางปุ้งเพิ่นจมอยู่มันร้อน นอนบ่หลับคืนนี้ก็ได้
ร้อนเลยได้แบบ
ร้อนเลยยิ่งแม่แม่ม่าน
มันมัน
โอ
มันทรมาน้ได้
ลุงเมื่อคืนนี่มาแต่มาแต่พุ่
มันร้อนแฮง
โอ้เมื่อคืนนี่มันฮ้อนเลย
นกับนอนข้างล่าง
ร้อนอีหลี
อยู่เขตนี้ก็ฮ้อนเนาะ
เพราะนอนเครื่องนอนบ่ได้เฮือนลุงน่ะอ่าบ่ลีอะ
โดย
เมื่อคืนนี่ลงมานอนข้างล่างผู้เดียวนะ
นอนห้องแอร์นี่แบบเย็นคักและบัดพอออกข้างนอกนี่โอ้สุดยอด
แม่นแม่น
คนละเรื่อง
มันเสพติดเลยน่ะ
อืมร้อน
เพราะว่า
คือไปสั่งออกข้างนอก
ไปติดอยู่เมืองปากซันพี่น้องไง
ติดอยู่พุ่นคักเลยติ
ติดแอร์
อยู่อยู่
เอาเอาอยู่อยู่
นอนห้องเช่า
ดนคน
ห้องแอร์นอน
เด้
น่ะเนาะ
ห้องเช่า
อยู่ห้องเช่าเด้
ติดใจเลย วาลีคนหนึ่งก็ติดใจคือกัน
แรกๆเขาก็บ่ได้มักได้นอนห้องแอร์ว่าแพ้ว่ะบัดสุดท้ายมาโอ้ย
ติดแอร์บัดนี้
คักบาดนี้ติดเลยบาดนี้
นอนคืนแรกนี่
หาย
สิบ่ป่วยบ่
หายใจฝืดได้
ไปฝืดบ่
แบบว่ามันแบบ
แม่นลุงน่ะอ่านอนห้องแอร์ตอนนั้นน่ะ
หายใจแบบฝืดๆอยู่เลย
ตอนที่นั่น
มัน
กินข้าวบ่แซ่บนอนบ่หลับ
เบิ่งรถน้ำคิดบ่บุญ
นึงนะ
บอกว่าโอ้ยบ่ได้ติดแอร์น้ำหมู่ดอกอยู่ห้องว่ะ
มัน มันฝืดได้บ่เสียงเลย
เกินเกินบ่เชียงบ่
เราบ่เคยนอนเด้
ลุงอ่ะลุงหายใจบ่
ว่า
ฝืดอยู่ดิ
ว่าครับจะฝืนเนาะ
หายใจฝืดเลยแม่นความบ่เสียงเลย
ขออนุญาตพี่น้องเนาะ
แล้ว
แบบ
เพิ่นเว้าเกินเด้
ก็แล้วก็เป็นเป็นเป็นหวัดเป็นไอด้วยกินยาชู
คือจะเป็นหวัดเป็นหยัง
เก
ลุงก็
คือกะ
มัน
บ่ได้นำเขาดอกติด
คือกะ
สบายเนาะห้องแอร์มันเย็น
แอร์ว่ะเพราะว่านอนบ่ได้เลยตอนแรกบัดอยู่ไปอยู่มาบัดติดเลยบ่เรา
ติดติดติด
แม่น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 
ติดบัดที่นี่ติด
เฮา
แม่น
เอ้
เฮาอยู่เฮาอยู่ตลอดนี่แบบติดแล้วแหละ
ย
พอออกนอก
อืม
ปึ้งนี่เรียบร้อยเลยหน้าฮ้อนนี่นะ
อ๋อโธ่คือจะเป็นไข้เป็นหนาวนี่แหละ
อ้าวพากันมายังอะนะ
อ้าว
สบายดีก่อน
สบายดีกล้องกัน
งามๆ
อืมสองสาว
ผู้น้อยเด้
สบายดีป่ะ
สองสาว
งาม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 
มาดีเด้อ
ไม่ดีก็นุกละ
งามงามๆ
เอาเอาเอาหมูหมู
สบายดีนะดีป่ะ เนาะ
แล้ว
กำลังเป็นแท้นี่
สองสาว
แม่
สองสาวสองเคยแล้วบัด
อืม
ต่อไปอนาคต
ต่อไปโอ้ยเนาะเป็น
อืม
เบาเล่าเลยเบาเล่าจักสาว
สอง
สองเช้าคือกันบ่าวลาวก็ได้
สาวคือกัน
สองสาวคือกันบ่มีบักเทิกเลย
โอ้
มีมีแต่ตัวตัวแม่บ่
แต่ว่าลูกบอลี่นี่ลุงยังให้เป็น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 ผู้ชายอยู่เด้
<laughs> บาวลี่ก็คิดไว้ในนั้นแหละคือสิแม่นผู้ชาย
เพราะว่า
ยังบ่ได้ไปอัลตราซาวด์บ่
ยังอยู่
<laughs> เอาไว้รุ่นมาเดียวจังเนี่ย
เมียเพิ่นว่ารุ่นเอาเลยเป็นหยังเพิ่นว่า
บ่
แบบว่า
รุ่นเอาเลย
รุ่นไปนำกันเลยนะเพิ่นว่า
อื
อ่า
มันจะเป็นยิ่งเรื่องผู้ชาย
ม
อยากรุ่นเนาะ
เนาะ
อยากรุ่นเพิ่นว่าซั่น
ทางลุงได้มาแต่ไทยพุ่นแล้วว่าลูกสาวเนาะ
แน่นเจ้าเลยมาแต่ไทยแต่ว่าคนที่สองนี่ลุงก็สิพยายามเอาให้มันเป็นผู้ชายแต่ว่า
ลงอยู่ อยู่ปากเกร็ดบ่ ยังสิเอาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มันเป็นไปบ่ได้เพราะป้าเพิ่นบ่เอา
เอ้า
ป้าเราขี้คร้านเลี้ยงแล้วว่ะ
ยังสิเจ้าเราอยากได้อยู่
อยากได้อยู่ลุงอยากได้สาม
แต่ว่าทางป้าน่ะเพิ่นพอแล้ว เจ้าจะได้สามคนผู้
แต่ว่า แม่นที่จริงอยากได้สาม
เอาอยู่ในถุงยางนี่ห่อ
อ่าที่จริงเนี่ยคันว่าแต่ว่าบ่ได้สามก็ขอให้ได้สองก็พอ
ได้สอง
ให้มีหมู่แน่นะมีหมู่แน่เวลา
อืม
อ่าอันนี้แต่ว่าลุงนี่ให้น้องนี่นี่ได้จักปีหนึงก็สิ ก็สิเอาใหม่
มาเบิ่ง
เลี้ยงลำบากปานเดียวเลย
หายน้ำ
หัวปีท้ายปีเลยลุงเอาดี
อ
เอาแบบท้ายปีหัวปีเลยลุง
ืม
แม่น
เอ้ยมันจังแบบใหญ่
โอ้ปีท้ายปีเลย
มันจะลำบากบาทเดียวเนาะบ่เราเนาะ
ใหญ่ใหญ่ทันกันลำบากบัดเดียวเนาะ
ลำบากบาทเดียว
ลุงอยากได้สองเนาะ
เด็กอีกได้สาม
อยากได้สามพุ่นเลย
แม่นแต่ว่าอ่าคันบ่ได้ดีก็ขอจักสองคนพอ
อ
ที่จริงอ่าเด็กน้อยนี่สามคนนี่สิพอดีงาม
ืม
คนอุ้มท้องที่ก็เจ้าขี้คร้าน มันยิงนั่นแหละเขาเจ้าขี้คร้าน
โอ้โอ้ บางเทื่อเพิ่นมื้อมาก็มีได้บ่เราเอ้ย
อืม
อุ้มอุ้มดอกลำเทื่อนึงดอกเพิ่นว่าอีกเทื่อเดียวนึงดอกก็มี มีได้เทื่อเดียวมัน
เนาะเพื่อแบบว่าถ้าถ้าใหญ่แล้ว
คือเจ้านี่เนาะได้ซองเลยแม่นบ่ สมมุติว่าว่าอยาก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 ได้อีกผู้นึงบัด
ได้ซอ
บัดคิดไปคิดมาบางเทื่อเราลูกใหญ่จังเนาะเอ้าอุ้มอีกบาทนึงดอกเพื่อได้ผู้ชายอีกจังว่าเรา
แม่นแม่นแม่นเว้าเว้าไว้อยู่เว้าไว้ถ้าลูกใหญ่แล้วสิ
มี ที่จริงเนี่ยลูกนี่มันต้องมันต้องสามคนพอดีงาม
อยากได้อีกจักคนหนึ่งหั้นน่ะ
โดย
ผู้เขาเบ่งที่บ่ไหวเนาะ
ไวคือเก่า
ไว้คือเก่าได้เพื่อฮอดเพื่อฮอดพุ่นน่ะลูกใหญ่เลยคิดอยากได้แล้วแหละ
ไวคือเก่า
เอ้ยนะลูก
แม่น เพราะว่าบางเทื่อได้เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานสิเนาะดิบาง
ไปทางน้องไหม
เมื่อยนี่แหละ
เทื่อลูกไปเข้าโรงร่ำโรงเรียนแหละ
ระวังรถเด้อ
อ่าบัดบัดอยากอยากอยากได้ลูกใหม่ซะสินะ
อย่าเล่นนะเดี๋ยว
ใหญ่เลยเด้ลูกเพิ่นก็ได้
เว้าอีหลีก็
พากันไปที่เด้อ
ปวดหัวแล้วเปลี่ยนเรื่องเว้าหน่อยหนึงบัดนี้พี่น้องอยากกินส้มม่วงแล้วบัดนี้อาจารย์นี่ คันข้อยแต่งมานี่สิมีไผกินนำบ่
<coughs> แต่งมามึงแม่บ่เชื่อข่อย
เนาะอยู่วัด ม่วงกับซอ
<laughs> แต่ แต่งก็ไม่บ่เชื่อก่อน
แต่งมาแล้ว
ข้อยเชื่ออยู่เจ้าน่ะ
แต่งมาแม่บ่เชื่อข่อยนะ
เอาอยู่
แบบว่า
ข่อยฉันได้เว้าอย่างไหนข่อยยังฉันได้เว้าอย่างไหนข่อยว่าข่อยกินหรือบ่กินข่อยเว้าน่ะแต่งมาแล้วบ่เชื่อข่อย
ง่วงง่วงนอนจังได๋บุ
ปวดหัวแล้วอยากกินส้มแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พักพักอันนี้เนาะพักกันว่า ขะแยงอ่อนเนาะ
เฮ็ดได้ก็เดี๋ยวสิเมื่อเบิ่งเฮือนทำแม่บ่
สมม่วง
มีแท้อยู่หั่น
เอาอยู่เจียวผงก็ได้
บักม่วงก็มี
อืม
พอดีเอามามาอยู่มื้อนั้นก็ซื้อมาเอาน้องน้อยเพิ่นมา
อันว่าอันมะเขือเทศคือบ่เก็บไว้ใส่ตู้ยงตู้เย็นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสิเอาขึ้นไปอยู่ไว้ จืนใส่
มันลืมแล้วมันอยู่ท้ายรถมันรถ
อ่าชิ้น ลุงถามป้าจะอยู่ว่าได้ขนลงมามือว่าบ่แล้วว่าโอ้ยมันแตกแดดได้ว่าอย่ามันเน่าถิ่มซื่อๆ
อยากเหี่ยวอยากหยังนี่แหละ
อืม
มะเขือเทศอันน้องทงเพิ่นติดให้เมื่อวานนี่
เบิ่งหมดแล้วก็ พี่นางมาแล้วบ่ พอดีสิโทรให้เลาแต่งให้ท่าเดี๋ยวจักหน่อยสิขึ้นเอา รบกวนแหน่ซั้นดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
อืมโดย
แต่งแต่งแจ่วมากินหมกม่วงนี่โอ้ยคักโพดแหล้ว
อาจารย์ วันที่สิบแปดเจอกันเนาะ บ้านเพิ่น บ้านอาจารย์
งาน งานบุญใหญ่พี่น้อง
อ่าอ่าบุญใหญ่นี่ บุญบั้งไฟนี่บ่ แต่แบบนี้หยังเพิ่มแน่เพิ่มเติมแบบว่า
ทางวัดก็ว่าสิเอาหมอลำเรื่องมาให้ ผู้เฒ่าเบิ่ง
หมอลำเลือก
โอ้
แม่นหมอลำเรื่อง
เฉลิมฉลองหยังบ่ลาว
จักจักสิได้หรือบ่
เฉลิมฉลองหยัง
กุฏิหลังใหม่ ที่ซุมข่อยสร้างกับผาเตียงเพิ่นหั้นแหละ
โอ
โดยเอาบ่ได้ลุง
แล้วก็หลายคนที่ว่าเพิ่น
้
เจ้าเอา
ช่วยสร้างนำกัน
เอา
โดยโดย
หั้นนะ
เอาเลยเด้อเดี๋ยวบริขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหาของเปรี้ยวมาให้ก่อน
เจ้าเจ้า อันนี้นี่คืออันว่าต้นต้นต้นกำเนิดนี่กุฏินี่คือเบาลาวกับพระเตียงเพิ่น
แม่นแม่น
โอ้ตอนตะกี้นี่มันมีกุฏิหลังเก่า
เพราะว่าตะกี้มันมีกุฏิหลังเก่าที่ว่ามันห่างเด้ลุงมันมันเก่าแล้วทางทางญาอยู่ทางวัดเพิ่นก็อยากได้หั้นนะ
โดย
อยากได้แล้วเพิ่นก็มีมีเสามามีคนหมู่เสามาแล้วก็แบบมันบ่มีงบสร้างต่อหั้นนะเพิ่นก็เลยให้ซุมเฮาไปถ่ายคลิป
โอ
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันแล้วก็
้
บัดนี้ก็มีคนช่วยมาหมู่มาหลายเลยบัดนี้บ่
โดย
จนจนแล้วบัดนี้ลุงเอ้ย
จนสำเร็จเสร็จสิ้น
แม่นสำเร็จเสร็จสิ้นสร้างมาได้ประมาณปีสองปีนี่แหละจังแล้ว
งบนี่เบาเล่าพ่อกระซิบลุงได้บ่ว่าประมาณเท่าไหร่งบ
หลายลุงเอ้ยเว้า เว้าเป็นตัวเลขนี่แบบหลายเลยเป็นเงินบาทไทยนี่
โดย
ประมาณ เจ็ดแปด แสนพอจัก <laughs> ประมาณว่า
อ่าเฮ็ดบุญใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
คร่าวๆเลยพี่น้องเนาะ
หมายความว่าอ่าอ่าเบาเล่ากับอ่าพระเตียงเพิ่นเฮ็ดบุญใหญ่เติบตัวนี้
ก็ใหญ่ใหญ่หลายพี่น้องเนาะ
แบบว่าเฮาเฮาเฮาเป็นคนอ่าเผยแพร่
แม่นแม่นแม่น
และกับพี่น้องหมู่บุญนำ
แม่น
หรือว่าร่วมกันทำบุญทำทานนำกัน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
คันว่าอ่าเจ้ากับอ่าพระเตียงเพิ่นบ่ไปเสนองานตอนนั้นก็อาจสิบ่มีมื้อนี้ก็ได้เนาะ
บ่บ่ บ่แล้วง่าย
อื
สิบปีนี่ยันบ่แล้วลุงเอ้ย
มโดย
คิดว่าเนาะเพราะว่ามันบ้านซุมเฮามันค่อนข้างสิแบบ
อันนี้ก็เลย น้อย
น้อยๆได้พี่น้องแบบอ่าประมาณเก้าสิบหลังคาเรือนแบบนี้นะ
โดย
ก็สิเก็บเงินชาวบ้านชาวบ้านก็คือสิบ่ไหวเนาะแต่ละปีก็ได้
โดย
ก็เลยแบบ
ว่าง่ายๆก็อ่าผู้เพิ่นหมู่มาหรือว่าผู้เพิ่นร่วมกันสร้างกันทำบัดที่นี้ก็เห็นสิอ่าเฉลิมฉลอง
แม่น แม่น แม่นแล้ว
ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเพิ่นก็คือสิดีใจผู้ใหญ่เพิ่นก็
แม่น แม่นบางคนเพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่ได้เพิ่นก็แชตมาคือกันว่าเฮิงบ่ได้สิเฉลิมฉลองกุฏิหลังใหม่เพิ่นหั้นนะ
โดย
พ่อแม่อยู่ทางเมืองนอกเมืองนาพู้นแหละอยู่สหรัฐพู้นแหละ
โดย โดย
บางทีก็อยู่ฝั่งไทยก็มีหลาย
โดย พอง่ายๆก็เงินที่เพิ่นฝากมาก็
แม่น
เป็นประโยชน์ที่สุดของ
เป็นเป็นเป็นเนาะ
ของของอ่า ในวัดในว่าอ่าอ่าในศาสนา
แม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว
เพื่อสิมันสิผุสิพังนี่ก็
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยหลายหลายร้อยปี
แม่นแม่นโอ้โดน
โดยเพราะว่ามันตั้งใหม่เลยนะว่าเราเนาะ
โดนเลยเนาะ แม่นแม่น ได้บุญหลายเนาะผู้ใดว่าเฮ็ดบุญมาก็ได้พี่น้องเอ้ย่
โดยโดย อาเพิ่นว่าแต่พ่อแต่แม่นี่ ย่าองค์หนึ่งนี่เพื่อสิสร้างวัดได้เพื่อสิสร้างกุฏิได้หลังหนึ่งนี่ บางคนนี่บ่บ่ประสบความสำเร็จเด้
แม่นแล้ว
บวชมาแปดสิบพรรษานี่บ่ได้
แม่นแม่นแม่น
คันบุญบ่หลาย อันนี้ก็คือว่า อ่าบังเอิญที่แบบว่ามีช่อง YouTube เข้ามา
แม่นแล้ว
และผู้ใหญ่เพิ่นเห็นทั่วถึง
แม่น
และเพิ่นช่วยกันเฮ็ดกันทำ
แม่น
และก็อาจสิมีบารมี หาย่าก็สิอ่าช่วยกันเฮ็ดกันทำก็เลยแบบ อ่ากับบุญพ่วงกันในกับเจ้ากับอ่าพระเตียงแล้วก็พี่น้องหลายๆคน
แม่น แม่นหลายคนช่วยกัน
สร้างกันเฮ็ดกันทำ
อ่าทางสาวบุญก็มาหลายพอสมควรอยู่ ทางสาวบุญอ่า
โดย
อ่าบ้านนาเพิ่นเนาะ
อืม
หลายลุงเอ้ยหลายช่องช่วยกันเนาะ
ภูมิใจ
อ่า
ภูมิใจเนาะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
บ่ลาวนี่เป็นคนบ้านบ้านบ้านนั่นเลยบ่หรือว่าไหนๆเนาะขออนุญาตถาม
มาเป็นเขย
มาเป็นเขย
โดยมาเป็นเขยอยู่บ้านหัวยาง
อ๋อมาเป็นเขยเนี่ย
เดิมๆก็เป็นคนบ้านไผ่แหละ
โอ
บ้านไผ่เมืองจำพ้รก็เมืองเดียวกันนั่นแหละ
โดยโดย โดยโดย
ก็บ่ไกลกันปานใดก็ประมาณซาวกว่ากิโลเมื่อบ้าน
ครับ โดย
อ่า ก็สิประมาณนี้แหละลุง
โดยมาเป็นเขย
ก็มาสร้างอยู่บ้านหัวยาง
มาเป็นเขยห้วยยาง
อ่ามาสร้างวัดสร้างวาโดย
แล้วก็มาสร้างน้ำผ้า
โดย
อ่าครูบาอาจารย์เพิ่น
แม่น
อ่าสร้างวัด ถือว่าเป็นเขยผู้หนึ่งที่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องมาสร้าง
โดยแม่นแม่น
อ่าวัดว่าอารามในบ้านอ่าห้วยยาง
ทางย่าเพิ่นดีใจขนาดใดอ่าที่ว่าเพิ่น
โดย
โอ้อันซุมเฮาเฮ็ดได้หั้นนะ
โดย
เนาะ อ่าทางผาเตียงเพิ่นเนาะ
หมายความว่าอ่าทางย่าเพิ่นกับ เพิ่นสิบ่คิดได้ว่ามันสิเป็นเป็นผลปานนี้เนาะว่าง่ายๆเนาะ
แม่น แม่นแล้วแม่นแล้ว แรกๆเพิ่นก็มีแต่ว่ามาถ่ายเบิ่งดูอันเผื่อมีพ่อแม่พี่น้องอยากอ่าสมทบสร้างเนาะอ่าทางเฮาก็อันก็เลยติดต่อมาหาทางผาเตียงเพิ่นให้เพิ่นไปถ่ายเบิ่ง
โดย โดย
แต่เพิ่นไปถ่ายปึ๊บบ่เกินสองมื้อก็มีอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ติดต่อมาหั้นนะ
โดย
ลุงหลายแฮงช่วงนั้นน่ะป๊า
อ๋อ
แบบว่าไผก็อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดหั้นนะ
เกี่ยวกับอ่าศาสนาเนาะเกี่ยวกับอาอ่าและอีกอย่างมันเป็นศาลาพร้อมเด้
แม่น่ แม่นแหละ
แต่มันมันเป็นบุญใหญ่นะพี่น้องว่าง่ายซะคนคนคนหนึ่งนี่กว่าสิเอ่อเกิดมานี่ชาติหนึ่งคือสิได้สร้างศาลาได้นี่
แม่น
อ่าคันบุญบ่บ่นำพากันนี่ บ่ได้ง่ายๆเลยบ่เราอ่าศาลาหลังหนึ่ง
แม่นแหละลุงแม่นๆๆ
อ่าเพราะว่าในหนึ่งมาโอกาสที่สิได้สร้างศาลาใหม่นี่ มันมันหายาก
อืม
คือสมมุติว่าคือบ้านลุงนี่ก็สมมุติว่าเพิ่นเพิ่นสิสร้างใหม่นี่ก็
โดย
อาจบ่แน่ลุงอาจสิบ่ได้อยู่ก็ได้บางเทื่อแบบอาจสิตายก่อนอาจสิเป็นรุ่นลูกรุ่นเต้าเพิ่นบ่จักเพราะว่ามันโอกาสที่ได้สร้างศาลานี่มันยาก
แม่นหั้นแหละ
ถ้ามีโอกาสเนี่ยเพิ่นอยากให้ร่วมกันเฮ็ดกันทำนะ
แม่นแม่น
ศาลานี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่
เป็นบุญใหญ่เดะพี่น้องเอ้ย
เป็นบุญใหญ่แล้วก็อ่า เพราะว่าอย่างฝนตกฝนลิ้นนี่ก็พี่น้องมา อ่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะคำว่าวัดนี่มันต้องอยู่ศาลา
มา แม่นหั้นแหละ ถ้าเรื่องเนาะอ่าเรื่องงานบุญงานหยังเนาะแบบว่าเพิ่นจัดเพิ่นหยังหั้นนะเพิ่นก็สิมีที่พักเซาเนาะอ่าพระสงฆ์เพิ่นหั้นนะเนาะ
โดย แม่น โดย
แต่ว่าถ้าวัดมันบ่มีอิหยังแล้วเพิ่นก็เออก็ค่อนข้างสิยากหั้นนะเนาะลุง
โดยแม่นแม่น
อ่า ก็มีไว้หั้นดีแล้วเพิ่นเพิ่นบวชเพิ่นก็อยากสร้างเนาะอยากสร้างอ่าบุญอิหยังหรือว่าเป็นพวก
อันนี้ก็ แน่นอน โดยแน่นอนตัวนี้ก็ ที่จริงเพิ่นก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้อยากสร้างเพื่อหาผลประโยชน์ดอกเพิ่นสร้างด้วยจิตด้วยใจ
แม่น แม่นแล้ว
เพื่อพี่เพื่อน้องเฮาลงมาแหละ
แม่น
ฝนตกผ้าห้อง มันต้องอยู่ศาลา คันมาแล้วบ่มีอยู่ห่มโพห่มไห้มันบ่ได้
บ่ได้แหล้วถ้าฝนตกฟ้าลงแล้วก็เรียบร้อยแล้วสิไปอยู่ไสน้อ
โดยมันก็เลย อ่าแต่ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีแต่สลองเลยมื้อนั้นวันที่สิบแปดเป็นมื้อโฮมเลยพี่น้อง
พ้อกันเลยเนาะ
แล้วก็ยามแลงๆมื้อนี้ก็มีการจูดบั้งไฟเนาะ
บุญบั้งไฟ
แม่นมีบวกเข้ากันเลย
บวกปะทะอ่าสลองศาลา
แม่น แม่นแล้ว
โอ้ยหมอลำเรื่องขึ้นมานี่
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าลำเรื่องนี่ก็ประมาณราคาเท่าใดบุทางญาเพิ่นแจ้งมาว่าสิบเจ็ดล้านกีบเพิ่นว่า
โดยโดย สิบเจ็ดล้านกีบ
สิบเจ็ดก็ประมาณ สามหมื่น
สามหมื่นปลายสามหมื่นกว่า
หน่อยๆเนาะ อืมเนาะพี่น้อง
หมายความว่าคณะบ่ใหญ่ปานใด
ขนาดบ่ใหญ่เดะ
เอาพอม่วน
คะแนนบ่ใหญ่นี่โอ้ยหมู่บ้านหัวยางจ้างบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอ่าบ้านก็น้อย
กับอีกอย่างนี่อ่าเพราะมันมันมันเพิ่นบ้านเฮาน่ะจ้างประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้ถือว่าแบบสุดๆแล้วส่ำนี้ก็ได้เนาะ
แม่นแม่น
อ่า
ก็สิ
สำหรับคนมีเงินน่ะคือว่าแบบบ่หลายปานใดเนาะ
โดยแต่
สำหรับเฮาน่ะป๊าโธ่หลายเด้อพี่น้องเนาะ
อุกอุกอังอยู่
อุกอั่งเด้อพี่น้อง
โดย
อือก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะพี่น้องเพิ่นแบบเพิ่นอ่าแม่นรวบรวมเงินว่าสิได้จักพันพี่น้องเอ้ย
เพิ่นยังรวบรวมอยู่ โดย
ก็รอเบิ่งรอชมนำกันพี่น้องเพื่อฮอดมื้อนั้นบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ
ยังขาดอีกบ่กี่มื้อเด้นี่เนาะ
ยังยังบ่เฮิงได้นี่เนาะ
มื้อนี้วันที่หกก็อยู่สิบอ่าสิบสองมื้อ
มื้อนี้วันที่หก อ๋อ
อีกสิบสองมื้อพี่น้อง
ไวๆพี่น้อง
โอ้ลม
อ่าหลังสงกรานต์นะเนาะหลังปีใหม่ลาวพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น ปีใหม่ลาวพ้อกัน
อ่าพ้อกันพี่น้องเนาะทีมงาน
ครับเบาลี่เพิ่นก็ไปแต่งแจ้วอยู่
แม่นโอ้เฮิงแท้น่ะ
เพิ่นว่าปวดปวดหัวแต่ว่าอยากกินนั่นว่าส้มหมักม่วงมาซั่นว่า
อื
โดนเติบ
ม
เอ้า
รอบ่เตียเอ้ยรอบ่เตีย <laughs> เว้าผิดแล้วพี่น้อง
รอเบาลี่
รอเบาลีพี่น้องเนาะ
โดยโดยเอ้าจักหน่อยพี่น้องเบาลี่มา
อ่าโดยๆๆรอเบาลีมาพี่น้องเนาะ
กินส้มกินอันนี้นำกันก่อนจังอ่าปิดคลิปอำลากันเนาะโดยโดย
โดย จอน
มาแล้วพี่น้องเอ้ยเบาลี่อ่าหาแนวอยากได้กิน
มาเอาแล้วมาซอยจังมือจังได
ออกมาเป็นธง
โยพอเรื่องหิวบ่ได้ปานี้ไผได้พี่น้องเอ้ย
มาเอาแล้วมาซอยจังมือจังได
ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย
มาซอยเนี่ย
น้ำลายแตกโคบแล้วแบบ
แก้ว
เอา
เนาะ
มาแม่บ่าวจอย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องบาดนี้อ๋อ
ไม่เบิดแล้วประจัก
เหนียวๆบัดนี้คักแล้วนี่
ยังอยู่บ่
ยัง
เออโทรมามามาพี่น้องมามามาไอ้แก้วมา
ม่วง เอาไม้ระวังมันนี่เด้อ
อ๋อน้องพี่ก็ได้
โอ้ย
โอ้
กินมะม่วงกระซอแล้วค่อย
โอเคพี่น้องเอ้ยปิดคลิปกินกินม่วงๆมามึนแล้วบาดนี้ได้
โดยโดยโดย
เนาะ
กินม่วงก่อนสิบบาท
โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็มาพบพ้อกันอ่าไอ้แก้วบ่าวลาวแล้วก็อ่าบ่าวเชียงน้อยบ่าวลี่แล้วก็บ่าวจอน
โดย
โดย
ที่จบแล้วบ่
ในช่องบ่าวเตียงทอง channel พี่น้องอ่าลุงก็เป็นตัวแทนกับบ่าวลี่แน่มื้อนี้ก็
บ่เตียงทอง channel เนาะ
โดย
บ่ทุกคนแหละเป็นตัวแทนทาง
โดยมาเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า พระเตียงพี่น้องอันว่าอัดคลิปอยู่ในวัดในว่าหลังจากมาแต่อ่า
ไปส่งสการ
ป่าซ่าหรือว่ามาไปส่งสการพออ่าบ่าวยาวบ่บุญเพิ่นสึกแล้วเมื่อกี้นี่โดยก็เป็นที่เรียบร้อยผ่านพ้นไป
โดย แม่นเป็นที่เรียบร้อยผ่านผ่านพ้นไปโดยดีพี่น้อง
ด้วยดีพี่น้องเอ้ยก็ อ่า มาก็ฉันได้ขึ้นเฮือนขึ้นศาลจำมาอ่า
โดย
มาว่าจอน
แวะเล่นไว้ ลมน้ำผาเตียงอยู่
โดย
เอาสำหรับคลิปนี้ลุงกะอ่ากับทีมงานกะ
นะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้า
ลาพี่ลาน้องโดยเนาะเจ้า
อ่ะโดย
ไว้
โดยเจ้า
อ่ะ
เจอกัน
สบาย
โดย
โอกาส
ดีเนาะ
สบายดี
หน้าโดย
พี่น้องเนาะ
เด้อพี่น้อง
โดยโดย
โดยเจ้าสบายด
เด้อ
โดย
ีพี่น้อง ไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง